ส่วนผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางเยือนกัมพูชาเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทางทหารให้ดีขึ้นร่วมมือป้องกันสิ่งผิดกฎหมายเข้าประเทศ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกและคณะเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มกราคม 2558 ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าคณะเดินทางในวันนี้ประกอบด้วยผู้บัญชาการชั้นสูงและแม่ทัพภาคที่มีพื้นที่ติดกับราชอาณาจักรกัมพูชาเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทางทหารให้ดีขึ้นร่วมมือกันป้องกันสิ่งผิดกฎหมายเข้าประเทศทั้งการตัดไม้ทำลายป่าการหลบหนีเข้าเมืองและยาเสพติดนอกจากนี้จะมีการหารือพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศขยายโครงการหมู่บ้านชายแดนเข้มแข็งพัฒนายกระดับสู่การเป็นอำเภอคู่ขนานพร้อมกับเชิญชวนกัมพูชาให้สนับสนุนการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจที่จังหวัดสระแก้วแต่จะไม่มีการหารือเรื่องปักปันเขตแดนเนื่องจากมีคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
สัมพันธ์ ในเรื่องราวต่างๆที่ได้ชี้แจงไปแล้วก็การปฏิบัติงานร่วมกันที่จะต้องทำให้ชายแดนนั้นมีความเรียบร้อยมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
ถามถึงสถานการณ์การเมืองค่ะ ตอนนี้มี
ส่วนกรณีการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนในช่วงกฎอัยการศึกนั้นยืนยันประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายหากฝ่าฝืนก็จะต้องมีมาตรการดำเนินการเพื่อความเรียบร้อยของประเทศ